สวัสดีครับ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับเราก็มาเจอเจอกัน เดี๋ยววันนี้จะมานะครับแนะนำตัวสินค้านะครับเกี่ยวกับงานไม้นะครับก็คือกบใส่ไม้นะครับหรือกบไฟฟ้านะครับตัว แปดสิบสอง มิลนะครับเขามากับรุ่นนะครับผม J P หนึ่งแปดสองศูนย์ นะครับพร้อมกับมารหัสนะครับ สี่สองสองสองสาม นะครับรุ่นนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตัวฐานสั้นนะครับคือฐานแค่ สามสิบ เซนนะครับการใช้งานเขาก็เหมาะสำหรับการใช้งานนะครับในพื้นที่ที่ไม่ใช่เป็นที่พื้นที่ที่กว้างหรือยาวนะครับเช่นอะไรนะครับเช่นปรับหน้านะครับไม้เก่าไม้ใหม่ที่เป็นบานประตูนะครับวงกบนะครับประตูหน้าต่างนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าในกล่องเนี่ยนะครับเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยกล่องก็เป็นกล่องกระดาษนะครับแบบลูกฟูกนะครับก็แข็งแรงทนทานนะครับพร้อมสกรีนนะครับตัวสินค้าให้พร้อมนะครับ เปิดมานะครับ เจออันดับแรกเลยก็คือเจอคู่มือการใช้งานนะครับซึ่งมีทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับเกี่ยวกับการใช้งานตัวเครื่องทั้งหมด นะครับ ต่อมาก็เป็นใบรับประกันนะครับเพราะเรารับประกันตัวมอเตอร์เนี่ยหกเดือนมาพร้อมกับแปรงถ่านนะครับเป็นแปรงถ่านคาร์บอนนะครับอย่างดีนะครับหนึ่งคู่ นะครับแถมในกล่องนะครับ เหล็กจับขนานนะครับไว้สำหรับว่าเราต้องการกินนะครับ พื้นผิวที่จับขนานกับขอบกับมุมนะครับก็ใช้เหล็กจับขนานตัวนี้ นะฮะตัวจับล็อกใบนะครับตัวนี้เนี่ยไว้สำหรับอะไรไว้สำหรับรับนะครับรับตัวใบมีดนะครับซึ่งจะมีระดับในการจับทั้งหมดสามระดับนะครับ นะครับเพื่อจะรับคมใบมีด นะครับตัวตั้งใบนะครับเป็นแผ่นพลาสติกอย่างดีนะครับผมใช้สำหรับตั้งใบมีดนะครับ ตัวประแจขันนะครับตัวนี้จะประแจขันประกับล็อกใบนะครับเพื่อใช้สำหรับเปลี่ยนนะครับตัวใบนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันสำหรับตัวเครื่องครับว่าเขามีคุณสมบัติอะไรนะครับครับผมอ่ะต่อมาก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเครื่องเขามีประสิทธิภาพอะไรบ้างนะครับผม ก็ตัวเครื่องนะครับมาพร้อมกับ กำลังไฟมอเตอร์นะครับที่เจ็ดร้อยสิบวัตต์นะครับความเร็วรอบหมุนเปล่านะครับนะฮะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับผมมาพร้อมกับตัวใบนะครับซึ่งจะเป็นใบกบนะครับ ที่เป็นยี่ห้อนะครับ จี ที นะครับเป็นยี่ห้อเกรด A ของญี่ปุ่นนะครับอันนี้เป็นใบกบเกรด A ของญี่ปุ่นเลยนะครับซึ่งทาง Pumpkin ก็มีขายนะครับผมนะฮะซึ่ง Pumpkin จะมีขายสองตัวนะครับจะเป็นตัว High Speed นะครับหรือ เอช เอส เอส นะครับซึ่งจะเป็นตัวเดียวกับที่แถมตัวเครื่องนะครับแต่อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นรุ่นตัวคาร์ไบหรือ ที ซี ที นะครับตัวนี้ ที ซี ที เนี่ยจะมีความแข็งแรงสูงนะครับแล้วก็ตัวใบเนี่ยจะมีความคมสูงนะครับก็สามารถตัดผ่านตะปูสองนิ้วได้เลยนะครับสบายๆเนาะตัวกินนะครับหน้าใบเนี่ยนะครับจะกินความกว้างเนี่ยแปดสิบสองมิลคือวัดจากนะครับตัวใบนะครับความกว้างของตัวใบนะครับแปดสิบสองมิลนะครับแล้วก็กินความลึกนะครับได้สองมิล นะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดูคุณสมบัติกันเลยดีกว่าว่าตัวกบนะครับ J P หนึ่งแปดสองศูนย์ เนี่ยนะครับมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับก็มาดูตัวสายไฟก่อนเลยนะครับสายไฟเนี่ยเป็นสายไฟ วี ดี อี นะครับยาวถึงสามเมตรห้าสิบเซนเลย นะครับแล้วก็เป็นสายไฟขนาดนะครับข้างในจะเป็นสองเส้นนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหน้าตัดนะครับของทองแดงอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตารางมิลลิเมตรนะครับหัวปลั๊กจะเป็นหัวปลั๊กแบบหัวปลั๊กกลมนะครับขั้วเสียบกลมนะครับซึ่งจะสะดวกสบายกับการใช้งานกับเต้ารับทุกรูปแบบนะครับรวมถึงเขายังมีฉนวนตัวสีขาวเนี่ยฉนวนที่ขั้วปลั๊กนะครับเพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรด้วยนะครับตัวสวิตช์นะครับสวิตช์ก็มีขนาดใหญ่นะครับกดสะดวกนะครับนะครับรวมถึงมีปุ่มสำหรับล็อกสวิตช์เพื่อให้ใช้งานต่อเนื่องได้ นะครับตัวเสื้อเสื้อพลาสติกนะครับนะครับเป็นพลาสติกเกรด A อย่างดีนะครับเหนียวคงทนนะครับแล้วก็ทนความร้อนได้ดี นะครับตัวฐานนะครับฐานก็เป็นอลูมิเนียมนะครับขัดเงาแข็งแรงนะครับรวมถึงเขาจะมีตัวเดือยนะครับเพื่อสำหรับว่า ตั้งนะครับให้ฐานสูงจากพื้นนะครับป้องกันตัวใบเนี่ยนะครับไปกระทบกับชิ้นงานในกรณีที่เผลอกดสวิตช์นะฮะส่วนฐานด้านหน้านะครับจะเป็นร่องนะครับทั้งหมดหนึ่ง สอง สามร่อง ร่องนี้นะครับมีไว้ทำอะไรนะครับมีไว้เพื่อช่วยนะครับลบมุมหรือลบเหลี่ยมนะครับของเนื้อไม้นะครับเพื่อทำ paper นะครับต่อมานะครับฝาครอบ นะครับฝาครอบเนี่ยตัวมอเตอร์หรือตัวทุ่นเนี่ยเป็นอลูมิเนียมแข็งแรง นะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับบางยี่ห้อจะเป็นพลาสติกนะครับแต่ของเราเป็นอลูมิเนียมนะครับรวมถึงนะครับนอกจากฝาครอบเป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับฝาท้ายที่ยึดลูกปืนก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน นะครับก็ช่วยสร้างความแข็งแรงนะครับแล้วก็ช่วยในการสมดุลของตัวลูกปืน นะครับพอมาดูฝาครอบมอเตอร์แล้วมาดูตัวทุ่นดีกว่านะครับไส้ในทุ่นมอเตอร์เนี่ยเป็นทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงตุ้มนะครับตุ้มก็เป็นอลูมิเนียมนะครับแข็งแรงนะครับรวมถึงฝาล็อกนะครับฝาล็อกใบหรือประกับล็อกใบเนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับ ทุกยี่ห้อเนี่ยจะเป็นตัวเหล็กนะครับซึ่งจะเป็นเหล็กบางนะครับเวลาขันไปบ่อยๆเนี่ยนะครับมันเกิดเกิดการคลายตัวของตัวเหล็กนะครับแต่ของเราเนี่ยเป็นอลูมิเนียมด้านหน้าจะมีมูเล่ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับสี่ร่องนะครับสี่ร่องสายพานนะครับสังเกตนะครับลูกปืนเราใช้ลูกปืนเกรด A นะครับผมเวลาหมุนเนี่ยมันจะถ่วงสมดุลนะครับเห็นไหมครับ มันจะหยุดช้านะครับแล้วก็เป็นลูกปืนหน้าหลังทั้งตุ้มแล้วก็ทั้งทุ่นเลยนะครับนะครับสังเกตนะครับเราหมุนนะครับให้ดู สายพานนี่แหละครับสิ่งที่สำคัญเนาะสายพานเนี่ยนะครับผลิตจากนะครับวัตถุดิบเดียวกับสายพานรถยนต์นะครับซึ่งจะเป็นใยถักนะครับมีความแข็งแรงแล้วก็เหนียวนะครับไม่ขาดง่ายต่อมาก็มาดูตัวตั้งนะครับตัวตั้งตัวฐานนะครับตัวฐานเนี่ยถ้าปกติทั่วไปนะครับเราหมุนปรับระดับเพื่อจะกินความลึกเนี่ยนะครับนะครับสังเกตด้านข้างนะครับหมุนปรับระดับเพื่อกินความลึกเนี่ยถ้าทั่วไปจะกินขึ้นกับลงเพื่อตั้งระดับนะครับแต่ของเราตัวนี้นะครับตัว J P หนึ่งแปดสองศูนย์เนี่ยนะครับกินแบบถลายทะแยงมุม ทะแยงนะครับนะครับเพื่ออะไรนะครับสังเกตนะครับ อันนี้คือกินน้อยเนาะกินน้อยช่องว่างตรงนี้จะน้อยแต่พอกินลึกครับตั้งกินลึกนะครับช่องว่างมันก็จะเยอะขึ้นเพื่ออะไรเพื่อเวลากินลึกเนี่ย มันจะมีขี้ไม้ชิ้นใหญ่เนาะนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเปิดเพื่อจะช่วยระบายขี้ไม้ นะครับไม่ให้อ่าขี้ไม้เข้าไปติดในชุดตุ้มนะครับหรือในใบมีด ทำให้เกิดการสะดุดและเกิดการเสียหายนะครับอันนี้ก็ไม่มีใครมีนะครับพัมกินมีนะครับตัวนี้พิเศษนะครับผมนะครับเป็นแบบสไลด์เลื่อนนะครับไม่ได้ขึ้นลงนะครับเป็นแบบสไลด์เลื่อน นะครับ รวมถึงลูกบิดนะครับหรือตัวหมุนนะครับก็นะครับมีขนาดใหญ่นะครับบอกสเกลที่มีความชัดเจนนะครับเพราะมันปรับได้แค่สองมิลเนาะนะครับก็จะมีสเกลปรับที่ชัดเจนนะครับครับผมอ่ะต่อมาเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องมาตั้งนะครับตัวลูกบิดนะครับเพื่อให้ตัวใบในกินเนื้อชิ้นงานก่อน อันดับแรกเราตั้งไปที่หนึ่งมิลก่อนทดสอบก่อน นะครับซึ่งมันตั้งได้ถึงสองมิลเนาะแต่เราตั้งกินทีละหนึ่งมิลนะครับเปิดเครื่องนะครับ test ก่อนนะครับว่าเครื่องเนี่ย ใช้งานได้ปกติไหม นะครับเครื่องใช้งานได้ปกตินะครับลื่นไหลได้ดีนะครับไม่มีสะดุดนะครับจากเสียงฟังได้ชัดเจนนะครับคราวนี้มาดูการใช้งานละ นะครับผม นะครับอันนี้เรากินไปหนึ่งมิลก่อนเนาะนะครับครั้งแรกนะครับมันก็จะมีพื้นผิวที่ บางส่วนที่มันเตี้ยฝ่านะครับมันก็จะไม่โดนกินส่วนที่สูงก็จะโดนกินคราวนี้ตั้งมาที่สองมิล นะครับอ่ะเริ่มใช้งานเลย นะครับเรามาดูกันนะครับอ่า นี่ครับพื้นผิวจะเรียบนะครับนะครับมันเงาไม่มีเสี้ยนเลยเนาะ นะครับ จากการกินนะครับแล้วก็จะช่วยลดขนาดปรับหน้าสภาพไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้เก่าโดนน้ำมาบวมมานะครับแล้วก็มาขัด ตัวใสนะครับเพื่อปรับสภาพได้นะครับผมก็เมื่อกี้เราใสแบบหน้าเต็มไปแล้วเนาะนะครับคราวนี้เรามาดูการทำงานของตัวร่องดีกว่านะครับว่าร่องด้านหน้าเนี่ยมีไว้ทำอะไรไว้สำหรับลบมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมมุมต่างๆนะครับลบเพื่อจะทำ paper ทำขอบชนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใส่ลบลบมุมให้ดูกันนะครับผม นะครับสังเกตไหมครับนี่ครับ จะกินลงมุม paper ลงไป นะครับนะฮะ ตัวนี้ไว้ใส่สำหรับเก็บขอบลบมุม นะฮะ ก็นะครับสำหรับช่างไม้นะครับต่างๆนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นไม้เก่าไม้ใหม่นะครับที่ใส่พื้นที่ที่มันไม่ฟ้างนะครับสะดวกสบายจับถนัดมือนะครับน้ำหนักเบานะครับเพราะมันเป็นตัวเล็กเนาะนะครับนะครับเหมาะสำหรับงานใส่วงกบประตูหน้าต่างขอบไม้นะครับอะไรต่างๆนะครับผมนะก็สามารถใช้งานได้นะครับผม สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามนะครับได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับผมขอบคุณมากครับ